เปิดข้อดีนอนกลางวันเป็นประโยชน์ต่อวัยทำงาน วอนหัวหน้าโปรดเข้าใจ เชื่อว่าสมัยตอนอนุบาล หลายคนต้องไม่ชอบการนอนกลางวัน และไม่อยากนอนกลางวัน อยากไปเล่นที่สนามเด็กเล่นมากกว่า อยากเล่นกับเพื่อน ไม่เข้าใจว่าทำไม ครูต้องให้แปรงฟันแล้วเข้านอนด้วย แต่พอโตขึ้นมาเท่านั้นแหละ เราจะโหยหาการนอนกลางวันเป็นอย่างมาก ยิ่งหลังจากการกินข้าวกลางวันขึ้นมา เจอแอร์เย็นๆในห้องเรียน ดังคำโบราณที่ว่า หนังท้องตึง หนังตาก็หย่อน หากเป็นสมัยเรียนก็ยังคงแอบหลับในคาบเรียนได้ แต่พอโตขึ้นทำงานแล้ว จะมาแอบหลับตอนทำงาน เกรงว่าหัวหน้า คงจะเชิญเราไปนอนที่บ้านถาวรเลยก็ได้ แต่รู้อะไรหรือไม่ การนอนกลางวันมีประโยชน์กว่าที่เราคิด มันมีประโยชน์มากกว่าการนอนนอนไปให้หายง่วง มันส่งผลดีต่อร่างกายเรา อีกทั้งยังช่วยระบบต่างๆในร่างกายให้ทำงานได้ดีขึ้นด้วย อาการง่วงอาจจะไม่ได้มาจากสาเหตุนอนไม่พออย่างเดียว บางทีช่วงเช้าที่ผ่านมา เราเจองานที่ตรึงเครียดให้สมองอย่างหนัก ร่างกายเลยต้องการพักผ่อน การนอนกลางวันอาจเป็นประโยชน์ต่อคนในวัยผู้ใหญ่ที่มีสุขภาพดี มีการศึกษาและงานวิจัยบางส่วน ชี้ถึงประโยชน์ของการนอนกลางวันไว้ คืออาจช่วยให้สมองเชื่อมโยงสิ่งที่เรียนรู้ได้ง่ายยิ่งขึ้น สมองอาจจดจำสิ่งที่เรียนรู้ได้ดี รวมถึงจดจำคำพูด การรับรู้สิ่งต่างๆ หรือทักษะการเคลื่อนไหวได้ดี อาจช่วยคงประสิทธิภาพในการทำงานได้มากยิ่งขึ้น ผู้เชี่ยวชาญบางราย เชื่อว่าหากนอนกลางวันเป็นเวลา สามสิบ นาที อาจช่วยให้ผ่อนคลายความเครียด และช่วยให้ระบบภูมิต้านทานของร่างกายทำงานได้ดีขึ้น ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่า การพักหรือแค่นอนอยู่กับที่ แม้ไม่ได้นอนหลับ ก็อาจจะช่วยให้อารมณ์ดีขึ้นได้ การนอนกลางวันเป็นเวลา หกสิบถึงเก้าสิบ นาที จะทำให้ร่างกายเข้าสู่ช่วงหลับตื่น หรือ อาร์ อี เอ็ม Sleep ซึ่งอาจช่วยกระตุ้นสมองส่วนจินตนาการและความฝัน ส่งผลให้มีความคิดสร้างสรรค์ และคิดหาทางออกของเรื่องต่างๆได้ดีขึ้น และนอนกลางวันอย่างไรให้ได้ประโยชน์ เราไม่ควรนอนหลังจากทานอาหาร หากเป็นไปได้ให้รับประทานอาหารก่อนนอนกลางวัน อย่างน้อย สองถึงสาม ชั่วโมง เวลาในการนอนกลางวัน นอนแค่ สิบถึงสามสิบ นาที หากนอนนาน ตื่นมาอาจจะปวดหัวได้ และส่งผลต่อการนอนในตอนกลางคืน และไม่ควรนอนเกินบ่ายสามโมง ควรนอนหงาย ถอดรองเท้า และปลดเข็มขัดก่อนนอน ไอเทมแนะนำ ผ้าปิดตาหรือที่อุดหู เพิ่มประสิทธิภาพในการนอน อย่างไรก็ตาม การนอนกลางวันมีประโยชน์ต่อวัยทำงานก็จริง แต่ควรเลือกเวลาและปรับวิธีให้เหมาะสมกับตัวเรา ร่างกาย สุขภาพและงานของเรา อย่าทำให้การนอนที่เราคิดว่าเป็นการทำเพื่อสุขภาพ ต้องสร้างผลเสียให้กับหน้าที่การงาน หากการนอนกลางวันเป็นเรื่องที่ยากไปสำหรับวัยทำงาน หรือคนที่ทำงานออฟฟิศ อาจจะเลือกใช้วิธีอื่น เช่น การพาตัวเองออกจากงานที่ตรึงเครียด เดินเล่น ดูหนังฟังเพลง หรือคุยกับเพื่อนร่วมงาน ให้ร่างกายได้คลายเครียด เพื่อพร้อมลุยงานกันต่อ เครื่องดื่มชูกำลัง กาแฟ คาเฟอีน ดื่มมากก็ไม่ดีต่อร่างกาย ยิ่งร่างกายเกิดความเหนื่อยล้า เครื่องดื่มพวกนี้อาจจะทำให้ใจสั่น คลื่นไส้ เวียนหัวได้ ผลไม้รสเปรี้ยว ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับคนง่วงนอน และทานมากระวังท้องเสีย และควรทานข้าวก่อน และนี่ก็คือข้อดีของการนอนกลางวัน ถ้าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ ดี มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ตอนนี้แอดขอไปงีบสักนิดนึงก่อนนะครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ